ออ โอ้โห เอาวิ่งเฉยเนาะ
แต่ละมื้อเฮ็ดหยังตอนเช้าจ้ะ
เนี่ยเพื่อนสิแล้ว
อ๋อ นี่ก็เป็นน้องตายสาวลาวพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เป็นจะได้การใช้ชีวิตอยู่บ้านกับอยู่ไทย
โอ้ก็ต่างกันหลายหั้นแหละ ที่ได้อยู่บ้านเราก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่ไทยก็เฮ็ดงานเฮ็ดการ
อ๋ออยู่บ้านก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
แต่ว่าอยู่ไทยมันก็ต่างกันหลายหั้นแหละบ้านเรากับบ้านนอกคอกนาเนาะเราอยู่บ้านนอกนี่
อ่า
อยู่ไทยในเมืองมันก็โอ้
การไปการมาเป็นจะได้บ้านเพิ่นอยู่ไทย
การไปการมาอยู่ไทยนี่สบายสะดวกสบายแต่ว่าการไปการมาอยู่บ้านเรานี่มันก็อยากลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นยามฝนยามนี่เพราะว่าบ้านเรามันอยู่เขตชนบท
อ๋อ สบายดีสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีครับผมเนาะครับพี่น้อง กล่าวทักทายสบายดีนะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ ว่าเอิร์กจะพาไปเบิ่งเออสาวลาวพี่น้องครับจากประเทศไทยเนาะว่าเพิ่นใช้ชีวิตแบบไรแน่อยู่ในบ้านเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิตามเพิ่นไปเด้อเนาะว่าสาวลาวที่ว่ามาจากประเทศไทยนี่ สิไปเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะในแต่ละเช้าในตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวเราไปพบกับสาวลาวด้วยพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังเออย่างตามสาวลาวไปพี่น้องเนาะหลังจากที่เพิ่น กลับมาจากไร ในระยะหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากประเทศไทย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นใช้ชีวิตเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังถือถุง บ่ฮู้ว่าในมือเพิ่นเป็นถุงหยังพี่น้องเนาะบ่สิตามเพิ่นไป ตามสาวลาวกลับจากประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศถ่ายทำก็เป็นอยู่ทุ่งนาเด้อครับผมเนาะ อยู่ทุ่งนา บ่ก็สิไปถามเพิ่นว่าการใช้ชีวิตอยู่ไทยกับอยู่ลาวพี่น้องเนาะเป็นจะไรม่วนบ่อยู่ลาวม่วนบ่อยู่ไทยม่วนบ่เนาะ แล้วก็การไปการมาเป็นจะไรเนาะครับพี่น้อง อยู่บ้านเนาะ หลังจากเอ่อเพิ่นมาจากประเทศไทยพี่น้องเนาะ ถามเพิ่นว่ามีความรู้สึกจังไร ตอนเพิ่นกำลังย่างไปพี่น้องเดี๋ยวเบิกสิตามเพิ่นไปเนาะ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขาก็กำลังอยาก กลมละม่านกับอะไร บางให้มันก็ถองน้ำน่ะก็มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนกำลังสิตกเนาะบางมื้อก็ตกบางมื้อก็บ่ตกนั่นแหละ ฟ้าฝนก็ ปีนี้ก็ถือว่า ฟ้าฝนเป็นใจอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แรงถือว่าบ่แรงบ่ท่วมเนาะ นี่แหละ บรรยากาศพี่น้อง สาวลาวกำลังย่างมา โอ้พี่น้อง ไปใต้ไปเกลือเบื้องมันใต้ ไปเกลือเบื้องนะผมเบื้องอะไร พี่ลงไปใส่ โอ้โหพี่น้องตอนนี้สาวลาวลงน้ำนะพี่น้อง
นะ
เพิ่นเอาอีหยังมาถอกเอาหยังมาถอกเดี๋ยวก่อนเอาหยังนะฮะ
เอากุ้ง
ใส่มาเบิ่งแหน่ โอ้กุ้งพี่น้องเนาะตอนมันกำลังลงน้ำนี่
นี่คือกุ้งเก่าโอ้กุ้งเก่าเขาก็มีได้อยู่เนาะเออ
ป้า ใส่
โอ้
โอ้กุ้ง
กุ้งเก่าโอ้มันตายแล้วก็มี
นี่แหละพี่น้องเนาะการใช้ชีวิตของชาวลาวหลังจากกลับจาก
ปลากุ้งนี่มันถือตอดนะพี่น้อง
ประเทศไทย เพิ่นก็ปล่อยกุ้งปล่อยปลาพี่น้องเนาะ
ตัวย่างก็ย่างตัวตายก็ตาย
โอ้เพิ่นลงมาเกลือกุ้งเกลือปลาพี่น้องเนาะ
ตัวย่างก็ย่างตัวตายก็ตาย
ตัวย่างก็ย่าง
อ่ะ ก็ตายก็ตาย
ปลาขึ้นมาแล้ว
โอ้
ตอนนี้กำลังลงน้ำ
นี่เป็นหัวอาหารเอ้ยกินน้ำมาเลย ให้อาหารกุ้งน่ะ
หาอาหารกุ้ง
ตัวนี้กุ้งคอย ผักบกเนาะ
มันมีน้ำไป บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบสาเนาะ สิด้วยน้ำไปใช้นะ
อืม ม่อนได้เกือบอ่ะ
เกลือเนี่ยนะมันสิกินบ่บ่ขึ้นมาก่อนมันตื่นน้ำ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งสาวลาวใส่สิบิดเด้อพี่น้องเนาะเกลือปลา
ใช่ละปลาค่ะ
ปลามันตื่นเนาะกินครับ
หวานไปได้แล้วนะ จะมาเกลือแต่ละมื้ออยู่เป็นแน่นี่
บ่เป็นแนวนี้ดอกเราบ่ได้ลงน้ำเนาะ
มันอยู่ใจละปลา พี่ว่าจักว่าอะไรจัก นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาแต่ไทยมาใส่ชีวิตบนบะ
เกลือปลาก็บ่เห็นปลาพี่น้อง
ก็มาเอามันบ่ได้ เออไฟดีกว่าบอกของเรา บ่ได้บ่ได้ต้องมาสานต่อเนี่ยนะ
เที่ยงหน่อยเพิ่นบ่
โอ้คุณพูด
บ่เป็นทางเนาะ พอได้หวานไปเลยนายเอาไปเกลือมัน
โอ้โหเห็นป่าวะ โอ้ยเรื่อยๆๆว่าเลย
เกลือบ่ถึกเวลา
อืม โอ้นี่บ่ ปลาอีหยังอะ
ปลา เน้นหน่อย
ก็บ่เห็นปลา
จะเกลือถือไปได้จะต้องมาเกลือย่ำมันโอ้โห
โอ้โหเริ่มแดนมาแล้วปุ๊บปุ๊บ
น้ำเป็นเพศ
ปลานิ่นนี่ก็สิเป็นปลานิ่นปล่อยเลยพี่น้องโอ้โหนั่นดิเออเอออะไร โอ้โห เอ้ามีเฉยเนาะ ผู้นี่ผู้ อันนี้ ที่อยากเว้นป่านะอยากเว้นตัว แม่นละ นี่เราพี่เนาะป่า มันก็บ่ลากันนะ ซื้อมาปล่อยอีกบ่
มันบ่ทันมามันย่ำมัน ย่ำเที่ยงๆมาเกลือ
บ้านลงแล้วก็เอาเฮบานใช่เนาะ ปลาคอก็มีอีก เน้นน่ะ แล้วเบิ่งตัวปลานะมันตอนไหน อืมกูจะลงมาเฮ็ดโตะก่อนว่า
เดี๋ยวพี่น้องเนาะสาวลาวมาใส่ชีวิต แต่ละมื้อเฮ็ดหยังตอนเช้าจ้ะ
เนี่ยเฮ็ดคือสิแหละ
อ๋อ นี่ก็เป็นน้องตายสาวลาวพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เป็นจะได้การใช้ชีวิตอยู่บ้านกับอยู่ไทย
โอ้ก็ต่างกันหลายหั้นแหละ ที่ได้อยู่บ้านเราก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่ไทยก็เฮ็ดงานเฮ็ดการ
อ๋ออยู่บ้านก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
แต่ว่าอยู่ไทยมันก็ต่างกันหลายหั้นแหละบ้านเรากับบ้านนอกคอกนาเนาะเราอยู่บ้านนอกนี่
อ่า
อยู่ไทยในเมืองมันก็โอ้
การไปการมาเป็นจะได้บ้านเพิ่นอยู่ไทย
การไปการมาอยู่ไทยนี่สบายสะดวกสบายแต่ว่าการไปการมาอยู่บ้านเรานี่มันก็อยากลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นยามฝนยามนี่เพราะว่าบ้านเรามันอยู่เขตชนบท
อ๋อ ไม่ได้คิ้วเข่าเลยอยู่ไทยเป็นจะได้
หิวข้าวก็ไปซื้อนะกิน อยู่บ้านเราหิวข้าวก็เฮ็ดกินเอง แต่ว่าอยู่ไทยคันบ่มีเงินอยู่บ่ได้แหล้ว
อืม ก็คืออยู่ไทยนี่เอ่อมีงานแต่ว่ามีงานนะพี่น้องเนาะมีงานรองรับ เกลือปลาพี่น้องเนาะหลังจากกลับมาจากประเทศไทยก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเกลือปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย ให้ชีวิตตามธรรมชาตินะครับ
ไปว่าเออพาพี่น้องไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาอันเด้บ่ไปเบิ่งอีพ่อปะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องคันเบิ่งเราก็สิเป็นอีพ่อเราอันนำหน้าอยู่เนาะ ก็โอเคครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือพามาเบิ่งเออสาวลาวพี่น้องใช้ชีวิตเนาะ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนะเพิ่นว่า เลี้ยงกุ้งเลี้ยงไก่ หลังจากกลับมาจากประเทศไทยยังอยากไปอยู่ว่าไทยนี่
โอ้อยากไปหั้นแหล้ว
อยากไปไทยอยู่เนาะ คิดฮอดอิหยังสุดๆอยู่ที่ประเทศไทยนี่
คิดฮอดความเจริญหั้นแหละความสะดวกสบาย
คิดฮอดความเจริญพี่น้องความสะดวกสบาย
ไปบ่เอิกพาไปเบิ่งอีพ่อพู้น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีพ่อพี่น้อง ก็โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งสาวลาวใช้ชีวิตครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่ประเทศลาวหลังจากกลับมาจากไทยเนาะ กลับป่าเพิ่นว่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้องเนาะพบกันใหม่เด้อ อี พี หน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผมเนาะบ๊ายบาย